สวัสดีครับ แฟนๆ Ford Talk ทุกท่าน เดือนนี้ผมพาทุกท่านมาชมบรรยากาศบูธ Ford ที่งาน Bangkok International Motor Show ครั้งที่ สี่สิบสี่ ที่ Impact เมืองทองธานีครับ ปีนี้บูธ Ford ของเราสร้างสีสันให้กับงานด้วยการแนะนำรถรุ่นย่อยใหม่ถึง สี่ รุ่น และผมจะพาทุกท่านไปชมรถรุ่นใหม่ของเราอย่างใกล้ชิดเลยครับ จากนั้นคุณสุรวัฒน์จึงสมประสงค์ผู้อำนวยการฝ่ายบริการลูกค้าฟอร์ดประเทศไทย มีข่าวจากทีมคาราวานผู้เชี่ยวชาญฟอร์ดที่กำลังเตรียมพร้อมออกเดินทางไปพบปะกับลูกค้าทั่วประเทศมาฝากทุกท่านด้วยครับผม เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารดีๆจากรายการ Ford Talk อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งกันนะครับผม ฟอร์ดต่อยอดความสำเร็จของการเปิดตัวรถ Ford Generation ใหม่ที่ได้รับการตอบรับอย่างดีเยี่ยมจากทางลูกค้า เพื่อตอกย้ำบทบาทของ Ford ในฐานะผู้นำตลาดรถกระบะ และรถยนต์นั่งอเนกประสงค์ เริ่มจากกลุ่มรถกระบะ Ford Ranger Generation ใหม่ Stormtrak กระบะรุ่นท็อปคันใหม่ครับ ในตระกูล Ranger ตอกย้ำบทบาทของ Ford ในการสร้างมาตรฐานใหม่ให้กับตลาดรถกระบะในประเทศไทยครั้งหนึ่งโดยการนำเสนอนวัตกรรมใหม่ๆ และเทคโนโลยีที่ยังไม่เคยมีในรถกระบะรุ่นไหนๆมาก่อน ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของชุดราวหลังคา Sport Bar แบบปรับได้ หรือเราเรียกกันว่า Flexible Rack System ให้ผู้ขับขี่ปรับรูปแบบ Sport Bar ด้วยมือด้านเดียว และสามารถเลื่อนจุดล็อกเนี่ยได้ถึง ห้า ตำแหน่งด้วยกันครับ รองรับการติดตั้งหรือขนย้ายอุปกรณ์เพื่อการผจญภัยและการทำงานหลากหลายรูปแบบได้อย่างง่ายดายมากเลยครับ รูปลักษณ์ภายนอกเองเนี่ยของตัว Stormtrak เพิ่มความดุดัน มีสไตล์ด้วยกระจังหน้าดีไซน์เฉพาะรุ่นเลยครับ ของตัว Stormtrak อย่างเดียวเลย สัญลักษณ์ Stormtrak ที่ด้านข้างตัวถังและบนฝาท้ายกระบะด้วยครับ ที่เรามีติดตั้งไว้ให้ทุกๆท่านได้เห็นเลยว่า เอ้ย นี่คือ Stormtrak ไฟ Auxiliary Lamp ทำงานเมื่อเปิดไฟสูง ช่วยเพิ่มทัศนวิสัยและเพิ่มความปลอดภัยในการขับรถเวลากลางคืน ล้ออลลอยขนาด ยี่สิบ นิ้ว มาพร้อมกับตกแต่งล้อแบบพิเศษ ยกระดับการเป็นรถกระบะที่ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของคนที่ชอบความท้าทายไปอีกขั้นหนึ่ง ภายในเองเนี่ยยังมีความหรูหราพรีเมียมด้วยเบาะหนังและหนังสังเคราะห์ที่มีด้ายสีดำกับสีแดง อันเนี้ยเย็บติดมาอยู่ในเบาะเลยครับ มันจะทำให้รถภายนอกภายในเนี่ยมีความเข้ากันอย่างได้ดีเยี่ยมมากเลย มันไม่ใช่แค่ในเรื่องของความสวยงามเท่านั้นเอง เรายังมีในเรื่องของเทคโนโลยีเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย รถ Stormtrak อันนี้เนี่ยเรามีระบบเกียร์ไฟฟ้า เราเรียกว่า e-shifter ระบบช่วยจอดอัจฉริยะก็มาด้วยเหมือนกันครับผม นอกเหนือจากนี้เองนะครับ ลูกค้าเนี่ยยังสามารถเลือกติดตั้งฝากระบะท้ายที่ปิดได้ ควบคุมด้วยไฟฟ้าเป็นอุปกรณ์เสริมเป็นการติดตั้งมาจากโรงงานครับ Ford Ranger Generation ใหม่ Stormtrak เปิดตัวด้วยราคาเริ่มต้นที่ หนึ่งล้านสองแสนหกหมื่นสี่พัน บาทสำหรับรุ่นขับเคลื่อน สอง ล้อครับ และรุ่นขับเคลื่อน สี่ ล้อด้วยราคา หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท สำหรับอีกรุ่นหนึ่งนะครับที่มีการเปิดตัวในงาน Bangkok International Motor Show ครั้งที่ สี่สิบสี่ นี้ นั่นก็คือรถกระบะสมรรถนะสูงนะครับที่เรามี ดี เอ็น เอ เนี่ยมาจาก Ford Performance ซึ่งพอพูดคำว่า Ford Performance ปั๊บ มันเป็นขวัญใจของชาวออฟโรด นั่นก็คือ Ford Ranger Raptor Generation ใหม่ ตัวนี้ครับมาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซลขนาด สองจุดศูนย์ ลิตร เทอร์โบคู่ ที่แฟนๆ รอคอยครับ ราคาต้องบอกเลยว่าเป็นราคาที่น่าสนใจมากนะครับ เปิดตัวในราคาที่ หนึ่งล้านเจ็ดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทครับ และอีกหนึ่งรุ่นคือ Ford Ranger Generation ใหม่รุ่น เอ็กซ์ แอล เอส รถกระบะยกสูง เกียร์อัตโนมัติ พร้อมฟังก์ชันครบครัน เพื่อการใช้งานในชีวิตประจำวันได้อย่างเหมาะสมมากครับ ชูความแข็งแกร่งของตัวรถและช่วงล่าง ประสานกับเทคโนโลยีทันสมัย และระบบความปลอดภัยครบครัน นำเสนอในราคาที่เรียกว่าคุ้มค่าจริงๆครับ พร้อมเป็นผู้ช่วยในการใช้งานสำหรับการใช้งานในชีวิตประจำวัน Ford Ranger Next Generation เอ็กซ์ แอล เอส ตัวนี้มีให้เลือกทั้งแบบ สี่ ประตู และแบบตอนครึ่งหรือแบบ สอง ประตู ติดตั้งขุมพลังด้วยเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ลิตร ดีเซล เทอร์โบเดี่ยว และเกียร์อัตโนมัติ หก สปีด ให้พละกำลังสูงสุดถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า แรงบิดที่ สี่ร้อยห้า นิวตันเมตร ตอบโจทย์ทุกความต้องการใช้รถเพื่อการทำงานอย่างตรงจุดอาทิ ไฟหน้าแบบ แอล อี ดี Multiflector บันไดเหยียบด้านข้าง กระบะท้าย แล้วก็ด้วยแผงหน้าปัดแบบดิจิตอลประกอบด้วยหน้าจอแสดงผลที่เป็นสีนะครับ สัมผัสได้ Multi-Touch ขนาด สิบจุดหนึ่ง นิ้วนะครับ กล้องมองหลังขณะถอยจอดและพวงมาลัยไฟฟ้า ราคาเปิดตัวอยู่ที่ เจ็ดแสนเก้าหมื่นสี่พัน บาทเท่านั้นครับสำหรับกระบะตอนครึ่งที่เป็นเกียร์ออโต้ และพระเอกอีกคันหนึ่งของเรานะครับ นอกเหนือจากรถกระบะที่ผมได้พูดถึงไปแล้ว คันนี้ก็เป็นอีกไฮไลท์อันนึงเลยในงาน International Motor Show ครั้งที่ สี่สิบสี่ นี้ครับ นั่นก็คือ Ford Everest Generation ใหม่ รุ่น Wildtrak รุ่นย่อยใหม่ล่าสุดของ Ford Everest สำหรับครอบครัวที่รักความท้าทายและการผจญภัย นอกเหนือจากนี้เองเนี่ยดีไซน์ต่างๆเนี่ยที่ออกแบบมาในรถคันนี้เนี่ยเป็นเอกลักษณ์แบบ Wildtrak เน้นความเท่ ความแข็งแกร่ง มีสไตล์ภายในห้องโดยสาร ตกแต่งด้วยสีดำ ให้ความดุดัน สมกับเป็นเอกลักษณ์ของคำว่า Wildtrak จริงๆครับ เบาะหนังเนี่ยเป็นทั้งหนังสังเคราะห์ หนังแท้นะครับ มีสีดำ และเดินเส้นด้ายด้วยสีส้ม นอกเหนือจากการเดินเส้นด้ายด้วยสีส้มเนี่ยเรายังมีโลโก้ที่มันเป็น signature ครับก็คือ Wildtrak ทั้งสองอย่างเนี่ยไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเดินเส้นด้ายตัว Wildtrak เนี่ยอยู่ที่เบาะคู่หน้าครับ มันทำให้สะท้อนความหรูหราความสะดวกสบาย มอบประสบการณ์ใหม่ในการเดินทางผจญภัยให้คุณและครอบครัวครับ ที่ผมพูดมาทั้งหมดเนี่ยมันเป็นในเรื่องของอุปกรณ์อำนวยความสะดวกความสวยงาม เพราะฉะนั้นเนี่ย Ford Next Generation ใหม่ของตัว Everest Wildtrak ตัวนี้ เราเปิดตัวด้วยราคาที่เรียกว่าเหมาะสมมากนะครับ ก็คือราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านแปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ นอกจากนี้ Ford ยังได้นำรถ Ford Generation ใหม่ทุกรุ่น และรถสปอร์ตขวัญใจคนไทย Ford Mustang มาจัดแสดงให้กับผู้ที่สนใจได้มาชมกันในงานนี้ได้อย่างใกล้ชิดครับ พร้อมข้อเสนอพิเศษสุดจริงๆ มากมาย ลูกค้าที่สนใจสามารถสั่งจองรถ Ford ทุกรุ่นได้ที่ผู้จำหน่ายทั่วประเทศ หรือจองผ่านทางออนไลน์บนเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ฟอร์ด ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ครับ
ขอบคุณคุณสรุตมากครับ นอกจากการนำเสนอรถยนต์ที่ดีเยี่ยมแล้ว ฟอร์ด ให้ความสำคัญอย่างมากกับการมอบประสบการณ์ที่ดีเยี่ยมให้กับลูกค้าทุกท่าน และกิจกรรมคาราวานผู้เชี่ยวชาญ ฟอร์ด หรือ Talk to the Expert ก็เป็นอีกหนึ่งความตั้งใจของ ฟอร์ด ในการเพิ่มความใกล้ชิดกับลูกค้า ตอกย้ำคำมั่นสัญญาในการดูแลลูกค้าเปรียบเสมือนคนในครอบครัวเดียวกัน เราเริ่มโครงการ Talk to the Expert มาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพื่อให้ลูกค้าได้มีโอกาสพูดคุยกับทีมวิศวกรผู้เชี่ยวชาญจากโรงงานของ ฟอร์ด และวิศวกรภาคสนามของ ฟอร์ด รับคำแนะนำทางด้านเทคโนโลยี เทคนิค และเคล็ดลับต่างๆ ในการใช้งานรถยนต์จากผู้เชี่ยวชาญของ ฟอร์ด โดยตรง เพื่อให้ลูกค้ารถยนต์ ฟอร์ด มีความมั่นใจและได้รับประสบการณ์การขับขี่ที่ดีที่สุด นอกจากความรู้ คำแนะนำ การใช้งานอย่างถูกต้องแล้วนั้นครับ ทีมงาน Talk to the Expert ยังได้นำความคิดเห็นจากการใช้งานจริงของลูกค้า ข้อเสนอแนะมาพัฒนาผลิตภัณฑ์และการบริการต่างๆ ให้ตอบสนองความต้องการของลูกค้าได้อย่างครบครันมากยิ่งขึ้น ที่ผ่านมาทีมงานคาราวานของ ฟอร์ด ได้เดินสายพบปะลูกค้าที่ศูนย์บริการ ฟอร์ด มาแล้วถึง หนึ่งร้อยหก แห่งทั่วประเทศไทย ซึ่งลูกค้าที่เข้าร่วมโครงการได้รับการตอบรับเป็นอย่างดี ในปีนี้เราเองจะออกเดินทางพบปะลูกค้าใน สามสิบสี่ จังหวัดทั่วประเทศไทย ตั้งแต่เดือนเมษายนจนถึงเดือนมิถุนายน ลูกค้าที่สนใจสามารถติดตามข่าวสารและสอบถามรายละเอียดการจัดกิจกรรม Talk to the Expert ได้ที่ Ford Call Center โทร หนึ่งสามแปดสาม ลูกค้าที่เข้าร่วมกิจกรรม Talk to the Expert จะได้รับการตรวจเช็คฟรี สามสิบ รายการด้วยครับ ฟอร์ด ใส่ใจในทุกรายละเอียด มุ่งมั่นพัฒนาผลิตภัณฑ์ และการให้บริการที่เป็นเลิศอยู่เสมอ เพราะสำหรับเราเจ้าของรถยนต์ ฟอร์ด คือคนพิเศษที่เราจะต้องดูแลทุกคนเปรียบเสมือนคนในครอบครัวเดียวกันครับ ในโอกาสหน้าเราจะมีเรื่องราวที่น่าสนใจและเป็นประโยชน์มาฝากทุกท่านอีกครั้งแน่นอนครับ แล้วพบกันใหม่เดือนหน้าครับ สวัสดีครับ